ไอยรา มอเตอร์ CHANNEL สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะ กับแอมมี่และน้องทีมนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมารีวิว ISUZU DECA จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ราคาเปิดนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นบาทฟรีดาวน์นะคะ
ค่ะคันนี้นะคะ นะคะ
สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ผ่อนต่องวดนะคะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสาม บาท ห้า ปีหรือว่า หกสิบ งวดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะหน้ากระจังนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะคะ ไฟหน้าและไฟตัดหมอกจะอยู่คู่กันตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงประตูนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูรีวิวนะคะ
เดี๋ยวชมสภาพ
ใกล้ๆนะคะ คันนี้เก็บสีเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้างหน้านะคะกระจังนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถนะคะเหยียบขึ้นไปทำความสะอาดด้านบนได้นะคะ มีมือจับให้นะคะจะมารีวิวนะคะยางนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
คันนี้นะคะยางนะคะจะเป็นบิสโตนนะคะ ข้างหน้านะคะ จะเป็นขอบยางนะคะ อาร์ หนึ่งห้าเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะยางอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ เป็นยางเรเดียนนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะจะเป็น อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ สภาพโดยรวมนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ คันนี้จะเป็น แปด น็อตนะคะ ค่ะบังโคลนล้อหลังนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สี่คู่นะคะ สภาพใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนะคะ
ค่ะส่วนไฟท้าย
ครบนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีโลโก้ของไอยรา มอเตอร์นะคะ ติดมาให้ด้วยนะคะ แถมเบอร์โทรด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคัสซีนะคะ ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสองเพลานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คัสซีเก็บสีเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยเหมือนใหม่เลยนะคะ สภาพใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะเป็นสองเพลานะคะ คัสซีคู่นะคะ ค่ะ ส่วนถังน้ำมันนะคะ จะเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่นะคะ จุน้ำมันได้ แปดร้อย ลิตรนะคะ จะเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ อันนี้เราแต่งขอบข้างๆมาให้แล้วนะคะ เป็นกันชนกันกระแทกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพามารีวิวนะคะ ห้องโดยสารฝั่งคนนั่งนะคะ ตัวนี้นะคะ บันไดทางขึ้นนะคะ จะเป็นสองขั้นนะคะ พื้นจะเป็นยางนะคะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ เบาะเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นเบาะหนังนะจ๊ะ ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ห้องโดยสารฝั่งคนขับนะคะ บันไดทางขึ้นเป็นสองขั้นเหมือนกันนะคะ ข้างในกว้างโอ่โถงนะคะ นั่งสบายนะคะ เก็บสีเก็บงานเก็บเบาะเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้นะคะจะเป็นรอบคันนะคะ รีวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คันนี้เก็บสีเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสมรรถนะในการขับเคลื่อนนะคะ จะวิ่งทางลาดหรือว่าทางชันนะคะ ก็เอาอยู่นะคะ Isuzu คันนี้นะคะ เครื่องแน่นมากนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมคัสซีเดิมนะคะ หัวเดิมนะคะ ออกรถที่ไอยาลานะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าคันแรกนะคะ ก็อนุมัติง่ายนะคะ แค่เอกสารแน่นนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะมีรถคันแรกนะคะ หรือว่าอยากจะเพิ่มคันนะคะ มาออกรถที่ไอยาลานะคะ ออกไม่ยากนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะ ของเรานะคะมีไฟแนนซ์รองรับหลายไฟแนนซ์นะคะ ของเรามีบริการหลังการขายนะคะ ก็รับประกันให้ หนึ่ง เดือนนะคะ หรือว่า สามสิบ วันนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเอ่อการใช้งานนะคะ แต่ถ้าเกิดแตกหักที่เกิดจากการใช้งานของลูกค้า อันนี้ไม่ได้อยู่ในประกันให้นะคะ แล้วก็เต็นท์รถของเรานะคะ มีทั้งหมด สอง สาขานะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่วนสาขาที่สองนะคะ อยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ติดถนนเส้น สามสามหนึ่ง บายพาสนะคะ ทางเข้าท่าเรือแหลมฉบังนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดเขาตะแบกนะคะ ทางเลี้ยวเข้ามาในซอยวัดยางเอนนะคะ มาไม่ยากนะคะ แล้วก็ของเรานะคะ แอมกับทีมนะคะจะอยู่ที่สาขาที่สองนะคะ สามารถมาดูรถมาลองขับได้เลยนะคะ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนมาจองได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อยากจะฝากทุกท่านนะคะ ช่วยกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องไอยรา มอเตอร์ CHANNEL ของเราด้วยนะคะ ก็ก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ